บอกให้เลยว่าความเข้าใจทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกเนี่ยถ้าไม่มีมรรคมีองค์8ความเข้าใจทั้งหมดจะย้อนกลับมาเป็นตัวตนทั้งหมดไม่ว่าทำอะไรได้ดีก็จะย้อนกลับมาเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นตัวตนทั้งหมดถ้าผู้ที่เข้าถึงธรรมนี้จริงๆตามที่พระองค์ตรัสเอาไว้หรือว่าตรัสรู้ขึ้นมาเนี่ยทุกข์ต้องเหลือศูนย์เป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายเนี่ยการที่เราจะเห็นกายในกายขึ้นมาอย่างที่พุทธเจ้าบอกทำยังไงถึงจะเห็นว่าไอ้ร่างกายที่เราเข้าใจว่ามันคือกายของเราเนี่ยถึงจะสามารถเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ยมันมีอยู่6วิธีที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าไปถึงจุดนี้ได้ ตราบใดที่โลกนี้ยังมีมรรคมีองค์8อยู่โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ท่านใช้คำนี้มาเลยนั่นแปลว่า 2,500 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยเมื่อมรรคมีองค์8ยังคงอยู่เนี่ยโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ท่านจะเข้าใจยังไงก็ตามแต่บอกให้เลยว่าความเข้าใจทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกเนี่ยถ้าไม่มีมรรคมีองค์8ความเข้าใจทั้งหมดจะย้อนกลับมาเป็นตัวตนทั้งหมดแค่นั้นไม่ว่าทำอะไรได้ดีก็จะย้อนกลับมาเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นตัวตนทั้งหมดแล้วมันผิดยังไงไม่ได้เกี่ยวกับผิด ไม่ได้ผิดยังไงแต่ถ้าสิ่งนี้ยังมี ทุกข์ยังมีต้องเข้าใจแค่นี้อย่าลืมว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ นั่นแปลว่าถ้าผู้ที่เข้าถึงธรรมนี้จริงๆตามที่พระองค์ตรัสเอาไว้หรือว่าตรัสรู้ขึ้นมาเนี่ย ทุกข์ต้องเหลือศูนย์ ไม่ใช่เดินไปเจอตุ๊กแกยังตกใจกลัวเป็นทุกข์ อันนี้ก็ทำไป หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกับร่างกายกับครอบครัวกับทรัพย์สินกับอะไรเนี่ยแล้วใจก็เป็นทุกข์อันนั้นก็ทำไปแต่ไม่ใช่หนทางการพ้นทุกข์ที่พุทธเจ้าตรัสรู้แล้วมารู้ลมหายใจนั่งสมาธิโอ้ยปวดขาเมื่อไหร่เสร็จสักทีนะนั่นทุกข์ยังทุกข์แล้ว ตัณหาบีบคั้นยังบีบแล้วแล้วมานั่งสมาธิอย่างนี้ทำไมยังทุกข์ก็เพราะว่าไม่ได้เข้าสู่หนทางการพ้นทุกข์เลยหรือว่านี่ยังเป็นทางเดินก็อาจจะใช่ถ้าเดินถูกนะถ้าเดินถูกมันก็ยังใช่ แล้วยังไงเดินผิดอ่ะนั่งเกิดสภาวะธรรมขึ้นมาแล้วเป็นของใครล่ะทีเนี้ยดีใจไหมล่ะภูมิใจไหมล่ะเล่าให้ใครฟังแล้วมันปลื้มไหมล่ะมีคนชมแล้วโอ้โหมันใช่จริงๆเลย เธอมาถูกทางแล้ว งั้นคืนนี้ผมจะเน้นที่สัมมาสติตัวเดียวผมถามนักปฏิบัติทั้งหมดที่นั่งเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยละร้อยดีกว่าเคยได้ยินคำว่ากายเวทนาจิตธรรมจะรู้ความหมายไม่รู้ความหมายก็ตามแล้วพอรู้ได้ยินคำว่ากายเวทนาจิตธรรมเนี่ยอ๋อสติปัฏฐานสี่ ก็จะโชว์ภูมิกันละ ใครจะรู้แค่ไหนไม่รู้ละ แต่ว่าสติปัฏฐานสี่นี่แหละ คือทางสายเอกใช่ เป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายเนี่ยการที่เราจะเห็นกายในกายขึ้นมาอย่างที่พุทธเจ้าบอกเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะผมไม่ย้ำมากนะทำยังไงถึงจะเห็นว่าไอ้ร่างกายที่เราเข้าใจว่ามันคือกายของเราเนี่ยถึงจะสามารถเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่ามันมีอยู่6วิธีมันมีอยู่6วิธีที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าไปถึงจุดนี้ได้ 1. อิริยาบถก็คือการที่ท่านเดินเหินหยิบจับอาบน้ำ ฟังดูคล้ายๆสัมปชัญญะแต่บางคนก็เห็นแค่นี้ 2. อานาปานสติอันนี้ข้ามได้เลยรู้กันอยู่แล้ว 3. สัมปชัญญะที่ผมพูดถึงบางสำนักใช้สัมปชัญญะบัพพะเนี่ยสังเกตการเคลื่อนไปเคลื่อนไปพอจิตตั้งมั่นเนี่ยมันไม่เห็นว่าเป็นแขนของเราเลยมันก็เป็นแค่อาการหรือพลังงานหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้ระลึกขึ้นมาเป็นแขนของเราเลย 4. ปฏิกูลพิจารณาไปก็เห็นแต่ความเป็นปฏิกูลของร่างกายเนี่ยมันไม่เห็นสวยโสภาอย่างที่เรากำลังคิดแล้วเรากำลังทาครีมเรากำลังอะไรไอ้ผิวหนังของเราเนี่ยมันเหมือนถุงขยะบางๆที่ห่อหุ้มปฏิกูลเอาไว้ถ้าเราลอกไอ้ถุงขยะนี้ออกเนี่ยถลกออกมาได้ปืดลงมาเนี่ยก็จะเห็นไอ้แดงๆแบบที่หมอก็เห็นใน โครงกระดูกมีเส้นเลือดมากมายอะไรอย่างนั้นนะคือพิจารณาจนเห็นว่าโอ้โหมันอะไรวะเนี่ยแล้วมันก็จะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือมันก็จะเห็นความจริงขึ้นมาตอนนี้ที่เราไม่เห็นเพราะเราเกิดราคะในร่างกายของเราทาครีมมันทุกวันยิ่งทายิ่งนุ่มยิ่งนุ่มก็ยิ่งติดยิ่งติดก็วันไหนออกจากบ้านไม่ได้ทานี่ใจไม่ดีแล้วมันติดไปแล้วพอติดมันก็เป็นแขนเขินก็เป็นของกูหมดแล้วถ้าใครจะมาบอกผมอ้าวงั้นก็ไม่ต้องทาเหรออันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยวผมกำลังพูดให้ฟัง ว่าอะไร ยังไง แล้วแม่ชีทาไหมไม่รู้ไปถามเขาดูผมไม่รู้ แต่ก็ระวังเพราะว่ามีศีลข้อที่7อยู่มันก็เหลือแค่เจตนาละว่าทาเพื่ออะไร อย่างพวกท่านตอนนี้เข้ามาถือศีล8ทาเพื่ออะไรมันเหลืออยู่ทาเพื่อได้อย่างเดียวเป็นเหมือนกับคีลานะเภสัช ธาตุมนสิการพิจารณาร่างกายโดยสักแต่ว่าธาตุทีนี้เราก็เห็นแต่ธาตุดินน้ำไฟลมที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอก 6พิจารณาซากศพอันนี้พระป่าก็ใช้กันสามารถพิจารณาแล้วเนี่ยทำให้เห็นได้ว่าลองไปดูนะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยพิจารณากายในกายให้เห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นเพียงกายไม่ใช่บุคคลเราเขาทีนี้มาดูเวทนาบ้างนะมีสติรู้พร้อมด้วยรู้ชัดว่าเวทนาอันเป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีไม่ทุกข์ไม่สุขก็ดีนะเป็นสามิตและนิรามิตในแต่ละขณะนั้นว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตัวตนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยเราจะเห็นเลยว่ามีการกระทบสมมติว่าภาพที่เราอาหารก็แล้วกันภาพอาหารกลิ่นอาหารที่กระทบเนี่ยเป็นผัสสะมันทำให้เราเกิดเป็นความรู้สึกพอใจก็แล้วกันสมมติเกิดความรู้สึกพอใจขึ้นมาอันเนี้ยดูในบรรทัดที่3นะบรรทัดที่3เขาเรียกสามิตอาจจะไม่เคยได้ยินเลยสามิตคือเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมีเหยื่อล่อส่วนนิรามิตเป็นเวทนาที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหยื่อล่อผุดขึ้นมาได้เอง สมมติว่าตาไปเห็นอาหารเนี่ยมีเหยื่อล่อไหมล่ะปั๊บขึ้นมาเนี่ยเกิดสามิตสุขเนี่ยหรือพอแตะรสชาติอาหารที่ชอบตักมาซะเยอะเลยกินก็อี ไม่เรื่องเลย ดูดี แต่รสชาติไม่ผ่านเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมีเหยื่อล่อไหมล่ะมีเนี่ยสามิตรทุกข์แล้วนิรามิตก็คือไม่มีเหยื่อล่อผุดขึ้นมาจากใจเลย ทีนี้มาถึงจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตตอนนี้เรารู้สึกไหมว่าจิตเป็นเรา โอ้โหจิตคืออะไรก่อนดีกว่า <laughs> อย่าเพิ่งว่าเป็นเราเป็นอะไรเลย คือมาจิตมันคืออะไรเหรออาจารย์ ผมถึงไม่พูดคำนี้เลยสังเกตไหมถ้าไม่ใช่อธิบายคำพระพุทธเจ้าถ้าผมบรรยายเองนะผมจะบอก ตอนนี้รู้สึกไง ถ้าอย่างนี้ตอบได้ใช่ไหมสมมติว่าตอนนี้โกรธไหมติ๊กโกรธไหมไม่โกรธเลยหลงไหม <laughs> ผมถามว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีจิตมีราคะจิตไม่มีราคะอย่างที่เราเคยได้ยินเราอาจจะเคยได้ยิน16อาการของจิตเนี่ย16อาการที่พุทธเจ้าพูดถึงส่วนถ้ามันปฏิบัติจนกระทั่งเข้าไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ มันก็จะพูดคำเนี้ยเต็มปากเต็มคำหน่อยมันก็จะพูดคำเนี้ยโดยธรรมชาติธรรมดาเมื่อก่อนผมยกตัวอย่างเหมือนแป้งโกกิหุ้มกับลูกชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นลูกชิ้นชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่เคยเห็นตัวลูกชิ้นสักทีมันก็เห็นแต่ไอ้แป้งที่ชุบอยู่นั่นแหละ แต่วันหนึ่งเข้าไปเห็นตัวลูกชิ้นก็ถึงจะอ๋อนี่เหรอ ข้ามก่อนนะเพราะผมไม่ได้มุ่งเน้นตรงนี้มากส่วนธรรมารมณ์เนี่ย เป็นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมตรงนี้แหละคือบทเผด็จศึกที่จะเข้าถึงพระนิพพานเอาเป็นว่าถ้าต้องนั่งอธิบายเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้เวลาต้องใช้ตัวอย่างประกอบเยอะมากเนื่องจากว่าเราเข้าไปไม่ถึงตัวนี้ตัวธรรมนี้ต้องอาศัยตัวอย่างเพียบเลยล่ะเพื่อให้เรารู้สึกเทียบเคียงเท่านั้นเองเหมือนถ้าเราจะพูดถึงดวงจันทร์แต่เราไม่เคยไปเราก็ต้องพยายามหาอะไรสักอย่างเหมือนเขาพูดถึงผลไม้ตัวอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเขาพยายามจะอธิบายให้ฟังคนที่ไปกินมาเขาอธิบายให้ฟังเหมือนเต่ากับปลาที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆที่ท่านพุทธทาสพูดถึงเต่าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าไอ้แสงแดดเป็นยังไงไอ้กลิ่นหอมของดอกไม้เป็นยังไงลมพัดเป็นยังไง จะมาเล่าให้ปลาฟังปลามันก็พอบอกแสงแดดมันก็อุ่นๆมันก็กลิ่นหอมมันก็มองที่ดอกไม้ทะเลเงี้ยอ๋อแบบนี้ใช่ไหม ไอ้เต่าก็ไม่รู้จะไปท่าไหนละคือมันก็ต้องเทียบเคียงอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละแล้วมันใกล้ที่ไหนล่ะมันไม่ใกล้เลย